ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดหัวข้อ 5 ข้อหรือ 5 ทริคนะคะในการที่เราจะมีหุ่นสวยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีคือเราต้องเซตไว้เลย 5 ข้อนี้เป้าหมายว่าเราควรจะทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะข้อแรกนะคะให้เราตั้งเป้าหมายค่ะว่าคือ 1 คุณต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือ 2 คุณต้องการร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีหุ่นที่สวยงามก็คือเมื่อคุณ รู้แล้วว่าคุณจะต้องการลดน้ำหนักหรือต้องการสุขภาพแข็งแรงการออกกำลังกายโปรแกรมของคุณก็จะต่างกันก็คือขั้นตอนต่อไปคุณก็วางโปรแกรมการออกกำลังกายค่ะว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยคุณจะเวทเทรนนิ่งกี่วันแล้วก็ cardio กี่วันก็คือเวทเทรนนิ่งนะคะให้คุณจัดตารางนะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราควรจะออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนค่ะในส่วนของร่างกายเราก็จะมีหัวไหล่ใช่ไหมคะหัวไหล่มีหลังมีอกมีขา ขากับก้นก็จะรวมไว้ในวันเดียวกันก็ได้แล้วก็ ไหล่เนี่ยก็รวมกับแขนหรือหลังแขนหรือไบเซปก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าคุณจะจัดตารางแบบไหนคือขึ้นอยู่กับตัวคุณเองหรือว่าคุณยังไม่รู้ว่ามัดกล้ามเนื้อไหนควรจะ train คู่กันก็ Google เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาพูดเรื่องตารางการ train ว่าอะไรควรจับคู่กับอะไรนะคะแล้วก็ แต่สำหรับพี่เนี่ยทริปของพี่เนี่ยพี่จะแบ่งออกเป็น 5 วันเลย 5 วันที่เวทเทรนนิ่งเพราะว่าใน 5 วันเนี่ยพี่จะแบ่งออกเป็นรายละเอียดของมัดกล้ามเนื้อก็จะเป็นอย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะวันจันทร์ก็จะเป็นหัวไหล่วันอังคารจะเป็นอกวันพุธก็จะเป็นหลังก็ให้คุณจัดตารางการ train ของคุณนะคะว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยคุณจะเวทเทรนนิ่งกี่วันแล้วก็ cardio กี่วันค่ะเวทเทรนนิ่งเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนในการทำงานแล้วก็ในไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะอย่างพี่เนี่ยจะเวทเทรนนิ่ง5 วันแล้วก็ cardio เนี่ยบางครั้งอาจจะ 1 วันหรือถ้ายุ่งมากอาจจะ cardio ช่วงเช้าแล้วก็มาเวทเทรนนิ่งช่วงเที่ยงแบบนี้ค่ะก็จะสลับกันไปตารางของพี่เนี่ยก็คือจะไม่แน่นอนจะดูถึงความว่าวันไหนยุ่งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะก็คือควรจะให้ใน 1 อาทิตย์เนี่ย5 วันเนี่ยควรจะ weight สัก 3 หรือถ้าใครยุ่งมากก็ 5 วันก็ได้ค่ะเพราะรายละเอียดของมัดกล้ามเนื้อมันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูการจับคู่ของมัดกล้ามเนื้อว่าวันไหนควรจะจับคู่กับอะไรอย่างเช่นหลังก็ควรจะจับคู่กับไบเซปก็คือ หน้าแขนตรงนี้ค่ะแล้วก็ถ้าหัวไหล่ก็ควรจับคู่กับ tricep คือหลังแขนตรงนี้ค่ะยกตัวอย่างนะคะเดี๋ยวพี่จะมาทำตัวอย่างการจับคู่การออกกำลังกายให้ดูค่ะแล้วก็ Cardio ก็ควรจะ 3 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์ค่ะ ตารางอาหารค่ะ จัดตารางอาหารในที่นี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ พี่มีคลิปนะคะว่าคำนวณการหาโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ต้องการที่จะ diet แต่ให้เปลี่ยนจากการกินอาหารเดิมๆเปลี่ยนเป็นกินอาหารที่ดีขึ้นค่ะ กินอาหารสุขภาพ แล้วค่อยเปลี่ยนมากินอาหารคลีน คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนโดยกระทันหันเกินไป ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นกินอาหารที่ดีขึ้นค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกดีพร้อมกับการออกกำลังกายไปด้วย เราไปดูข้อ 2 กันเลย ข้อที่ 2 นะคะ ให้ความสำคัญกับรูปร่างมากกว่าน้ำหนักนะคะ บางคนเนี่ยลดน้ำหนักก็คือดูแต่ตาชั่งทุกวันเลย เมื่อน้ำหนักคุณไม่ลด คุณก็จะเกิดอาการท้อ ทางที่ถูกต้องนะคะ ทุกหนังสือหรือทุกข้อมูลของการออกกำลังกายโดยสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเขาให้ดูจากกระจกค่ะ ก็คือให้ดูพัฒนาการของเราจากกระจก มันจะเป็นการบอกที่ดีที่สุด เพราะบางครั้งเนี่ยเราออกกำลังกายไปได้สักพักหนึ่งใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้น เนื้อเราแน่นขึ้น แต่น้ำหนักเราดูแบบสรีระเราบางลงเราไม่ได้ย้วย แต่ทำไมน้ำหนักเราเท่าเดิม นั่นคือคุณมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ มันก็จะไม่ได้ดูว่าพอคุณชั่งตาชั่งแล้ว เอ๊ะทำไมน้ำหนักไม่ลด นั่นคือมวลกล้ามเนื้อคุณมากขึ้น แล้วไขมันคุณลดลง มันคือด้วยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอย่าไปฟิตดู ชั่งน้ำหนักของคุณทุกวัน ให้ดูด้วยตาเปล่าจากกระจก และกระจกนั้นต้องเป็นกระจกเดิมๆด้วยนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนสถานที่ไปดูกระจกที่อื่นเนี่ย มุมหรือแสงก็จะต่างกันแล้วค่ะ แล้วก็ให้คำนึงถึงว่าเวลาคุณนึกถึงรูปร่างของคุณเนี่ย คุณอย่าเวลาคุณออกกำลังกายแล้วทานอาหารเนี่ย คุณอย่าตัดคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะถ้าคุณตัดคาร์โบไฮเดรตจะทำให้การเผาผลาญของคุณเสียค่ะ แล้วมันจะเกิดการโยโย่นะคะ เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักที่ดี หรือการสร้างหุ่นที่ดี คือต้องกินคาร์โบไฮเดรตค่ะ แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยพอจะลดน้ำหนักคุณตัดข้าวเลย คุณไม่กินแป้งเลย มันเป็นเอฟเฟกต์มากเลยค่ะ อัตราการเผาผลาญระบบการเผาผลาญของคุณจะรวนมากเลยค่ะ โอเค เราลดคาร์โบไฮเดรตหรือตัดคาร์โบไฮเดรตเนื่องด้วยที่ว่าถ้าคุณลดคาร์โบไฮเดรตน้ำหนัก 1 กรัม เท่ากับว่าน้ำหนักของน้ำในตัวคุณเนี่ยจะลดถึง 3 กรัม ก็คือจะลดไปด้วยต่อคาร์โบไฮเดรต 1 กรัม เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ลดข้าวและชั่งตาชั่ง ยังไงมันก็ ลดอยู่แน่นอน ลดในที่นี้ก็คือลดน้ำหนักของน้ำนะคะ พอเมื่อคุณลดคาร์โบไฮเดรตน้ำในร่างกายก็จะลดลงด้วย ซึ่งไม่ใช่น้ำหนักของไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจกันผิด เมื่อคุณลดคาร์โบน้ำก็จะลดลงด้วยค่ะ น้ำในตัว บางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วบอกว่า อุ๊ย พรุ่งนี้ น้ำหนักลดแล้ว1กิโล แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไขมันลด ก็คือไขมันไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้น หรือไม่ได้เพิ่มเร็วขนาดนั้นค่ะ มันเป็นน้ำหนักของน้ำค่ะ ข้อที่3นะคะ ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยอาจจะดู มันไม่มีแรงจูงใจ มันไม่มี แรงinspiration เลย มันไม่มี motivation เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างด้วยตัวของคุณเองขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยให้เป็นกิจวัตร ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนคุณตื่นมาเนี่ย คุณต้องทานข้าว คุณต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ คุณก็แค่เพิ่มตารางการออกกำลังกายเข้าไปในชีวิตคุณ ให้เป็นประจำประจำทุกวัน แล้วคุณก็จะทำมันโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าคุณเนี่ยถูกบังคับหรือคุณฝืนทำ แต่คุณมีความสุขที่จะทำมัน แล้วก็มันจะทำให้ไลฟ์สไตล์ของคุณจากคนที่สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่กระตือรือร้น หรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร one day by day ก็คือ 1 วันจบ 1 วัน มันจะการออกกำลังกายเนี่ย มันจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณเลย จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ active เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนที่ แข็งแรง เป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็มองโลกในแง่ดี แล้วก็ทำให้ activity ของคุณเนี่ยมันส่งผลกับการทำงานของคุณด้วย ทำให้คุณเนี่ย กระปรี้กระเปร่า แล้วมีแรงเขาเรียกอะไร มีแรงบันดาลใจ มีpower ในการดำเนินชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มออกกำลังกายได้แล้วค่ะ และถ้าอย่าง สมมุติว่าคุณที่มีเพื่อนที่จะต้องไปสังสรรค์อยู่เป็นประจำนะคะ คุณลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ใช่เลิกนะคะ เพื่อนก็ยังคบอยู่ แต่ลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์ที่ healthy ขึ้น เป็นการรักสุขภาพ เปลี่ยนจากการไป drink ไปเที่ยว เปลี่ยนจากการเป็นเข้ายิมแทน ชวนเพื่อนไปเข้ายิม ชวนเพื่อนไปออกกำลังกาย ไปสร้างสุขภาพที่ดี แล้วไลฟ์สไตล์คุณก็จะมีคุณภาพขึ้นค่ะ แล้วก็ประกอบกับว่ามันทำให้คุณเนี่ยมีเวลาว่าง ซึ่งเอาเวลาว่างตรงนั้น มาทำประโยชน์ให้กับตัวเองค่ะ เป็นการรักตัวเองที่ถูกวิธีที่สุดเลย ข้อที่ 4 นะคะ คือการหาความรู้ให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวนี้ตามข้อมูลค่ะ ตามเว็บไซต์ ตาม YouTube เขาก็มีบอกทุกอย่างแล้วไม่ยากเหมือนสมัยก่อน สมัย ที่พี่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆนี่ไม่ได้มีแบบว่าเยอะตาม YouTube สอนแบบนี้นะคะ ก็คือต้องดูตามหนังสือแล้วก็เรียนแบบเรียนให้โค้ชเนี่ยสอนให้ฝึกให้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยนี้โซเชียลมีเดียเยอะมาก ก็แค่หาความรู้เพิ่มเติมใส่ตนนะคะว่าการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดไหล่ต้องออกท่าไหนบ้าง กล้ามเนื้อมัดไหล่มีกี่มัด แล้วท่าไหนได้มัดไหน อย่างเช่น ไหล่ด้านหน้าต้องเล่นด้านไหน ไหล่ด้านข้างต้องเล่นท่าไหน ไหล่หลังต้องเล่นท่าไหน แล้วอกมีท่าไหนบ้าง แล้วจัดตารางว่าความหมายของการออกกำลังกาย superset drop set HIIT circuit คืออะไร แล้วมันดียังไง ก็คือหาข้อมูลแบบนี้ใส่ตัวค่ะ แล้วก็เราก็เอากลับมาใช้กับเราเอง การจัดตารางโภชนาการ จัดตารางอาหาร จัดตารางออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันก็มีเยอะแยะเลย คิดว่ามันไม่ยากเลยการหาความรู้ใส่ตัว แล้วก็การ cardio แบบไหน ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็การ cardio มีกี่แบบบ้าง แล้ว ควรจะเวทเทรนนิ่งผสมกับ cardio แบบไหนที่เรียกว่า circuit หรือ HIIT การออกกำลังกายมีเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่จัดตารางและหาความรู้ใส่ตัวเพิ่ม skill ในการออกกำลังกายมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายพร้อมกับอาหารคลีน อาหารคลีนนี้ก็คืออะไรที่คืออาหารคลีน อาหารคลีนทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าอาหารคลีน คือการปรุงแต่งน้อยที่สุดแล้วก็คือมาจากวัตถุดิบที่มีประโยชน์เนี่ยผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด ตั้งเป้าตั้งแต่ข้อแรกแล้วข้อที่ 5 ก็ให้มาดูการพัฒนาการของตัวเองค่ะ ตั้งแต่คุณทำมาจัดตารางอาหาร จัดตารางออกกำลังกาย แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติม คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างเนี่ยให้คุณเนี่ย มี book หรือ short note โน้ตไว้เลยว่าในโปรแกรมตั้งแต่คุณเริ่มต้นมาเนี่ยคุณออกกำลังกายท่าไหนบ้าง record ไว้เลยค่ะ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง น้ำหนักลงขึ้นมาอย่างไรบ้าง รอบเอวเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ fat เหลือเท่าไหร่บ้าง ก็คือให้เราทำแบบนี้ค่ะ ประเมินดูว่าเราเนี่ย3 เดือน 4 เดือนเรามีการพัฒนาแบบไหน มันจะทำให้เราเกิดกำลังใจขึ้นค่ะ ไม่ท้อ แล้วก็อย่าตึงมากเกินไปให้ยืดหยุ่นบ้าง ให้คุณมี cheat meal บ้าง ไม่ใช่ว่าพอคุณเริ่มแล้วคุณก็ออกกำลังกายแบบหักโหม แล้วก็ ตึงเกินไปเครียดก็คือให้ relax บ้างเขาถึงว่ามี cheat meal ให้ร่างกายของตัวเองมีความสุขให้ตัวเองมีความสุขอย่าตึงเกินไปค่ะทำให้การออกกำลังกายเนี่ย ของคุณเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่มีความสุขแล้วก็มี cheat meal มีสังสรรค์กับเพื่อนๆเหมือนเดิมแต่ว่าไลฟ์สไตล์คุณแค่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมาย เครียดเกินไปตึงเกินไปคุณก็จะเกิดอาการท้อเหมือนอย่างที่บอกค่ะกรุงโรมนะคะไม่ได้สร้างแป๊บเดียวมันต้องใช้เวลาค่ะอย่างของพี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่ถ้าทำต่อเนื่องค่ะ 1-2 ปีหรือว่า6เดือนคุณทำอย่างตั้งใจคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยคุณจะรู้สึกว่าเนื้อคุณแน่นขึ้นคุณแข็งแรงขึ้นแล้วคุณเนี่ย เวลาคุณยกของหรือคุณออกกำลังกายเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยคุณแข็งแรงขึ้นแล้วก็ แกนลำตัวคุณหลังคุณก็จะแข็งแรงขึ้นถ้าใครที่ปวดหลังให้สังเกตว่าถ้าหลังคุณแข็งแรง core muscle คุณแข็งแรงนั่นคือคุณออกกำลังกายได้มากขึ้นคุณไปถูกทางแล้วค่ะโอเควันนี้มาฝากกันไว้อย่าลืมทำการออกกำลังกายให้มีความสุขแล้วก็อย่าท้อค่ะเพราะหลายคนเนี่ยท้อพี่ก็เลยจะมาพูดให้ฟังว่าแล้วก็หาแรงบันดาลใจค่ะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองหาเพื่อนหาใครไปยิมด้วยกันบางครั้งเนี่ยการที่คุณจะไปยิมคนเดียวเนี่ยบางคนอายบางคนไม่มี buddy จะเริ่มยังไงดีหาเพื่อนไปค่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อายคุณไม่เขินแล้วคุณก็จะมีการออกกำลังกายที่สนุกขึ้นและ enjoy ขึ้นค่ะโอเควันนี้มาฝากกันไว้มาพบกันใหม่นะคะอย่าลืมอยากหุ่นฟิตกล้ามสวยติดตาม Sexy Muscle สวัสดี